สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลดล็อกนะครับ รหัสหน้าจอนะครับ oppo นะครับ a15 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาที่ Lock Tool นะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ Unlock Tool นะครับ แล้วก็เลือก MediaTek นะครับ เลือก Format Data นะครับ เลือก Quick Format นะครับ Select นะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ ปิดเครื่องนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เครื่องมันดับสนิทก่อนนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็เสียบสาย โอเค โปรแกรมก็จะวิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มานะครับ รอดูที่ตัวเครื่องนะครับ เครื่องก็จะบูตติดขึ้นมานะครับ ก็จะใช้เวลารอนานนิดนึงนะครับ ก็จะพักวิดีโอไปนะครับ ตัวนี้ติดล็อกรายเดือนด้วยนะครับ เราก็จะมา set up ให้เข้าหน้าปกติก่อนนะครับ อาจารย์ชาร์ป813นะครับ ลองดูนะครับว่าเข้าไหม
ครับก็ต้องประชาสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยๆนะครับ
เข้านะครับ ถ้าเข้าก็เรียบร้อยครับเราก็
ตลาดกำนันหลักนะครับเปิดบริการทุกวัน
แจ้งลูกค้าครับเครื่องติดรายเดือนลูกค้าจะปลดต่อหรือไม่ก็ลองคุยกันดูนะครับแต่ในขั้นการ
คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเดินเลือกซื้อสินค้า และบริการต่างๆได้ทุกวันนะครับ
ปลดรหัสหน้าจอปลด FRP ก็เรียบร้อยครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับร้านค้า
ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ